ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการแล็บตัมไม่เช่นเคยโอ้ยนะครับเกม GTA อีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำผู้ชมเลยก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับ นี่รอสักครู่หนึ่งนะมาแล้วนะครับนี่เลยเซิร์ฟนี้เลยโอเคก็เป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะฮะอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะทางเซิร์ฟมี whitelist ด้วยนะครับต้องไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับแล้วก็อาวุธเซิร์ฟนี้ตีง่ายนะครับแล้วก็มี e-sport นะครับส่วนอาวุธก็ตามทันแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามา ประเทศนี้นะครับเป็นผู้เล่นใหม่ตามทันแน่นอนนะครับโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับเราก็ทำการกด connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเมื่อผู้ชมเข้ามาครั้งแรกนะเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมาเกิดอยู่แถวๆตรงนี้เลยนะตรงลานจอดรถนั่นเองนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้าหมวกนะครับกระเป๋าต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟมีอะไรบ้างนะครับโอเคอย่างแรกเลยเราก็ทำการกด F1 นะครับ F1 นี่ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต่อมากด F2 นะครับนี่ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะฮะ UI กระเป๋าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม F3 นะครับ F3 นี่ก็จะเป็นแอนิเมชันนะฮะท่าทางต่างๆนะครับก็ลองเล่นกันได้นะครับอันแรกก็จะเป็น dance นะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นท่าเต้นนะครับส่วนพ็อปก็เป็นการ ถือของอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้ก็แบบเป็นถือกล่องอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อมากด F5 นะครับ F5 นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับเป็นหน้าต่างอุ้มแบบพิเศษเลยนะครับอันนี้ก็จะมีด้วยกันประมาณ5อย่างนะครับเอาไว้แบบถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะครับอุ้มแบบคิมิโนโตะประมาณนี้นะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมากด F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิล แล้วก็ F9 นะครับก็จะเป็น อะไรอ่ะอันนี้พี่อ๋อเป็นเมนูอุ้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นอุ้มแบบธรรมดานะครับก็จะเป็นอุ้มแล้วก็แบบอุ้มแบบขี่หลังอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โอเคแล้วก็กด F10 นะครับนี่เลยก็จะเป็น Economy นะครับ ของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้แบบว่าเงินดีนะครับก็น่าจะเป็นเนื้อหมูป่านะครับอุ้ย1อันประมาณ242 บาทเลยนะครับ โอเคแพ็คไก่ก็ประมาณ57 บาทนะก็สามารถดูได้เลย โอเคแล้วก็ต่อมากด delete กด delete ก็จะเป็นการเปิด scoreboard นะครับนี่ก็จะมีID เบอร์โทรศัพท์มีชื่ออาชีพนะครับแล้วก็คนออนไลน์ทั้งหมดประมาณกี่คนนะครับตอนนี้ก็มีคนอยู่ประมาณในประเทศนะตอนนี้เลยนะครับก็ประมาณ29คนนะครับแต่ว่าตอนเย็นนี่คนก็ถือว่าเล่นเยอะเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับเกือบ100คนเลย แล้วก็ปุ่ม M นะครับปุ่ม M นี่ก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าประมาณนี้เลยนะฮะโอเคอย่างที่เราจะทำการถอดเสื้อนะครับแล้วก็ถอดกางเกง ประมาณนี้เลยนะก็จะโป๊แล้วนะครับแล้วก็ทำการใส่ไว้เหมือนเดิมนะฮะ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบรับของรายวันด้วยนะครับก็ให้ทำการกด page up นะครับ นี่เลยนะฮะก็จะเป็นหน้าต่างนะครับวันแรกที่เราเข้ามานะครับนี่วันที่1นะครับเราก็ทำการกดรับไปเลย ได้เงินมาเพิ่มประมาณ500 บาทนะครับ ส่วนของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็ทำการเปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะฮะเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับในตัวประมาณ 5,000 แล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 5,000 หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีกาชานะครับเงินเริ่มต้นมาให้นะครับนี่ประมาณ2ลูกนะครับแล้วก็จะมีสเต็กนะครับแล้วก็น้ำสมูทตี้นะครับแล้วก็รถเริ่มต้นนะครับนี่ ก็ทำการกดใช้นี่ก็แจกคันนี้นั่นเอง นี่ได้มาแล้วนะครับเป็นรถมินินะครับโอเคแล้วก็จะมีบัตร reskin หรือว่าบัตรศัลยกรรมนะครับแล้วก็กาชาสุ่มแจกรถนี่จำนวน10ลูกนะครับ โอเคก็ได้เงินมานะครับแปลว่า สุ่มแจกรถน่าจะได้ยากนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นกล่องลดเวลาเก็บนะครับไอ้กล่องลดเวลาเก็บก็คือว่าเวลาในการเก็บอะไรเนี่ยจะลดลงนะครับ แล้วก็กล่องนี้นะครับกล่อง x2 นะครับหรือว่ากล่องคูณ2 15 วันนะครับก็ของที่ได้จากงานขาวนะครับจะคูณ2นะครับโอเคก็ทำการกดใช้นะครับ แล้วก็จะได้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นบัตรมานะครับนี่เลยโอเคส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกล่องผู้เล่นใหม่นะครับนี่ก็ทำการกดใช้ โอเคก็ได้เป็นบัตรผู้เล่นใหม่มานะครับส่วนอันนี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวนะอ๋อเฮ้ยมีป้ายบนหัวด้วยว่ะเฮ้ยโคตรเท่นะครับผู้เล่นใหม่นะครับสอนด้วยนะครับประมาณนี้เลยโอเคไม่ใส่แล้วกันนะมันดูแปลกๆโอเคส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกาชา V5 นะครับ โอเคครับได้เป็นเงินมานะฮะก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับนี่ก็มีอเมซอนแล้วก็มีเซเว่นด้วยนะครับเฮ้ยรถสีชมพูโคตรน่ารักเลยว่ะนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวนะพี่ลืมเปิดกาชาอันนี้เลยว่ะก็เป็นเงินเริ่มต้นนะครับนี่ นี่ได้มาประมาณ 10,000 บาทนะครับก็ทำการเปิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณ 25,000 แล้วนะครับโอ้โหแจกเงินจัดเต็มเลยว่ะนะครับ โอเคตรงนี้ก็มีระบบอะไรบ้างนะครับภายในเซิร์ฟโอเคอย่างเช่นนะครับก็จะมีระบบนอน อันนี้ก็คือระบบนอนโอเคแล้วก็สามารถนอนได้นะครับแล้วก็สามารถอาบน้ำได้นะครับนี่จุดอาบน้ำก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องไปซื้อที่สบู่ก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้เราไม่มีสบู่นะฮะ แล้วก็จะมีพวกกล่องจูนรถนะครับกล่องจูนรถเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับรถอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีโซนนะครับสำหรับโซน AFK ด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับโอเคนี่ก็คือร้านค้านะครับอันนี้เป็นร้านค้าทั่วไปนะครับขนมปังน้ำเปล่าโทรศัพท์ก็ทำการซื้อเอาไว้เลยแล้วก็บัตรทำงานนะครับมีเมล็ดกระท่อมด้วยนะน่าจะต้องเราไปปลูกเอานะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นที่จี้เหล็กนะครับแล้วก็สบู่นะครับก็ทำการซื้อเอาไว้เลยนะครับส่วนหมอนะครับก็เอาไว้นอนนะครับแล้วก็มีใบโอนรถผ้าเช็ดรถนะครับบัตรศัลยกรรมแล้วก็บัตรเข้าอีโซน อีสปอร์ตอะไรประมาณนี้นั่นเองก็ทำการซื้อเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีเปที่เคลื่อนย้ายอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคส่วนโทรศัพท์นะครับก็ทำการกด F1 นะครับนี่ก็เปิดติดแล้วนะครับเดี๋ยวทำการตั้งค่าเป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะฮะนี่ทวิตเตอร์ก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยไข่เนี่ยหน้าตาโอ้โห มาครับแล้วก็จัดการเบิกรถกันดีกว่านะครับ ตอนนี้พี่ก็มีรถอยู่ในโกดังนะครับจำนวน3คันด้วยกันเดี๋ยวพี่ทำการเบิกสัก1คันแล้วกันนะไม่รู้ว่าเป็นคันไหนนะครับโอเคเป็นคันนี้เลย นี่เลยนะครับอันนี้ก็คือรถเริ่มต้นนะครับ โอเคเมื่อกี้เราทำการซื้อสบู่มาแล้วใช่ปะแล้วก็เดี๋ยวทำการลองไปอาบน้ำดูก่อนดีกว่าไป ไป โอเคจุดอาบน้ำนี่ก็คือห้องน้ำชายกดตัว E นะครับนี่เป็นไงระบบโคตรเท่นะครับในการอาบน้ำโอเคตอนนี้เราก็อาบเสร็จแล้วนะครับโอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวทำการเปิดแผนที่ดูกันนะครับนี่ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เลยนะฮะว้าว แล้วก็ในร้าน Amazon นะครับมีโต๊ะ craft อยู่ด้วยนะครับไปเราก็ทำการแวะเดินเข้าไปดูหน่อยนะครับ เฮ้ยติดอะไรอยู่เนี่ยโอ้โหจอดรถ โอเคส่วนโต๊ะ craft ทำอาหารนะครับนี่เราก็สามารถ craft สเต็กนะแล้วก็น้ำสมูทตี้นะครับข้าวผัดแล้วก็ปิ่นโตนะครับแล้วก็น้ำส้มได้ด้วยนะครับส่วนประกอบเราก็สามารถดูได้นะตามนี้เลยนะครับนี่มีไงมีสาวน้อยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุด warp ไป war zone นะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคกดตัว E นะครับเพื่อทำการ teleport มานะครับ โอเคนี่เลยนะนี่ก็คือเป็นเอาไว้ซ้อมต่อยได้นะครับนี่เป็นไงโอ้โหพื้นที่โคตรกว้างอ่ะคุณผู้ชมเป็นไงเฮ้ยจัดเต็มนะครับ แล้วก็มีตู้เซฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่มาเป็นแก๊งมาเป็นครอบครัวนะครับมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับมา15 คนขึ้นไปนะครับรับรถ2คันฟรีๆไปเลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะฮะนี่เป็นคันนี้เลยนะแล้วก็กุญแจตู้เซฟนะครับบวกกล่องตีอาวุธนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับประมาณนี้เลยนะ โอเคตอนนี้เราก็ใกล้ถึงร้านขายรถแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับ โอเคจอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการล็อกรถด้วยนะครับ น่าโคตรเท่นะครับมีเสียงด้วยนะตอนล็อก โอเคส่วนจุดซื้อรถก็อยู่ตรงไหนเนี่ยด้านในมีไหมไม่มีนะครับ โอเคครับตอนนี้เราเจอแล้วอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคก็ทำการกดตัว E นะครับ นี่เป็นไงระบบการซื้อรถโคตรเท่คุณผู้ชม โอเคเราซื้อคันไหนดีอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนอันนี้เป็นพวกมอไซค์นะครับนี่มีพวกแนวสปอร์ตซุปเปอร์คาร์นะครับ โอเค SUV รถทำงานก็มีนะครับรถกระบะรถแวนมอไซค์จักรยานโอ้โห เพียบบอกเลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปแล้วก็จัดการกดออกเลยนะครับแล้วก็ไปที่รถของเรากันนะส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนะครับก็มีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีตำรวจนะครับมีหมอแล้วก็มีช่างนะครับรับหน่วยงานไหมก็รับนะจำนวนมากเลยใครอยากเป็นผบ.ตร.อยากเป็นหมออะไรเงี้ยอยากเป็นหน่วยงานช่างนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับ แล้วก็จะมีตุลาการด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับ มีตำแหน่งเป็นแบบตุลาการอะไรประมาณนี้นะครับคล้ายๆแบบเป็นสภาเมืองหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าสน.แล้วนะครับสน.ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะด้านหน้านะครับก็เดิมๆธรรมดานะครับนี่เลย ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับโรงพยาบาลก็อยู่ทางด้านหน้าเลยไปแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลกันครับส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับนี่ทางด้านซ้ายนะครับ โอเคแล้วก็มีรูปโอ้โหเย็ดเค รูปโลโก้อะไรเนี่ยเฮ้ยโคตรเท่ จะเก๊กหล่อไปไหนครับเนี่ย โอเคโรงพยาบาลก็อยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับ โอเคโรงพยาบาลก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ มีคุณหมอนะครับ พร้อมต้อนรับอยู่เลยนะสวัสดีครับคุณหมอโอ้โห แล้วก็จุดต่อมานะครับในเซิร์ฟนะตรงนี้นะครับที่สนามบินล่างนะครับก็คือจุดอะไรเนี่ยก็คือเป็น war zone นะครับแต่ว่าเป็นระบบ e-sport นะครับจะมีให้เช่าอาวุธด้วยนะฮะที่นี่เลยนะครับสามารถไปเช่าอาวุธได้นะครับตรงนี้นะ โอเคส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นอู่ช่างนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจที่อู่ช่างหน่อยแล้วกันนะไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างกันแล้วนะครับนี่เลยก็ลง map อู่ช่างนี้ไปนะครับนี่นะตอนนี้ก็ยังไม่มีช่างนะครับช่างยังไม่มา on นะครับเราก็ยังไม่สามารถแต่งรถได้นะครับต้องรอช่างเท่านั้นนะฮะโอเคช่างไปไหนเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับเอ๊ะทำไมรถคันนี้มันดิฟจังเลยวะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วอึ๊บ จอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นตลาดโลกนะครับก็สามารถเอาของพวก ผิดกฎหมายนะครับและของถูกกฎหมายทั่วไปนะครับมาขายได้เลยนะครับนี่นะ อุ้ยมีคนเอาเพชรนะครับปลาก็มีนะครับ กุ้งนะครับหมูถังนมวัวนะครับประมาณนี้แหละเพียบเลย แล้วก็ด้านขวานะครับอ๋อเป็นจุดรับซื้อนะครับโอเคก็สามารถนำของนะครับ มาขายตรงนี้ได้เลยนะก็คือจุดรับซื้อนั่นเองนะครับ โอเคเมื่อเราแบบไปเก็บของถูกกฎหมายมาไปทำอาชีพอะไรประมาณนี้แล้วก็นำมาขายตรงนี้ได้เลยนะฮะคุณผู้ชม โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับภายในเมืองมีเหล็กไหมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับตรงนี้เราก็ไปสำรวจมันแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้คือจุดอะไรอ่ะอันนี้เป็นจุดตุลาการนะครับคล้ายๆเป็นสภาเมืองนะครับโอเคแล้วก็เลเบลเซิร์ฟนี้นะครับก็น่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยไป แล้วก็ไปที่เลเบลกัน ตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลแล้วนะครับ นี่เลยนะฮะโอ้โห ก็ว่าอยู่ขับรถชนอะไรวะเมื่อกี้นะครับโอ้โหมีที่กั้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับระวังนะถ้าเกิดว่าขับรถมานะครับ แม่กลมกลืนมากเลยเพราะว่าพี่ลงภาพสวยนะมองไม่เห็นเลยโอเคเลเบลก็ประมาณนี้นะตกแต่งนะครับสวยงามมากๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เซฟนะครับ แล้วก็คนนี้เขาก็กำลังทำเนี่ยอันนี้เป็นโต๊ะ craft ของจำเป็นนะครับ โอเคกุญแจตู้เซฟนะครับบัตรใช้ ร้านเลี้ยงสัตว์นะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะบัตรงานดำนะครับพวกยาเสพติดนะแฟชั่นก็มีนะครับโอ้ยตกใจหมดไอเวนโอ้โหตีของแตกนะครับ แม่อันนี้ก็เป็นทำอุปกรณ์ต่างๆนะครับAED นะครับแล้วก็ยาปั๊มนะครับวิทยุแล้วก็เสื้อเกราะนะครับถุงห่อศพก็มีนะครับ ส่วนต่อมานะครับนี่อาวุธ โอเคอันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะไม้พูนะครับ โอเคนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ พวกมาเชเต้ปากหลามแล้วก็สนับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธขั้น2นะครับแล้วก็มีอาวุธขั้น3ก็มีนะครับ โอเคส่วนนี้ก็จะเป็นอัปเกรดอาวุธนี่มีให้อัปเกรดอาวุธด้วยว่ะเฮ้ยโคตรเท่คุณผู้ชมดูดินะครับ โอเคพวกไม้พูบวก1บวก2บวก3บวก4นะครับสามารถบวกได้นะครับอัปเกรดได้ เฮ้ยถือว่าจัดเต็มเลยเซิร์ฟนี้ ในส่วนของกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะครับมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับกิจกรรมก็จะมีชิงธงนะครับแล้วก็เก็บ airdrop นะส่วนจะมีกิจกรรมโดดร่มด้วยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมวันล้างบาปนะครับเดือนละ2ครั้งนะครับเฮ้ยน่าสนใจแล้วก็สนุกด้วยนะครับเคยเห็นผ่านๆมาแล้วนะครับวันล้างบาปนะครับโคตรหนุกฆ่ากันตายแน่นอนนะฮะ โอเคนี่ใครเนี่ยสวัสดีครับผมขอตัวก่อนนะฮะ นะครับเดี๋ยวโดนปล้น โอเคแล้วก็ต่อมานะครับงานผิดกฎหมายภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีจกปูน งัดร้านนะครับขายยาเก็บโคเคน แล้วก็พวกงานถูกกฎหมายทั่วไปนะครับก็จะมีรีดนมวัวนะครับขุดเหมืองจี้เหล็กนะครับเก็บมะม่วงเก็บกล้วยเก็บแครอทเก็บปูนะครับเก็บหอยตัดไม้ฆ่าไก่แล้วก็ฆ่าหมูนะครับมีเลี้ยงสัตว์ด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับ สามารถไปเลี้ยงสัตว์ได้ให้อาหารอะไรประมาณนี้นะครับส่วนจะมีเกาะล่าสัตว์ด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับนี่เดี๋ยววิธีการเปิดแผนที่ให้ดูนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้เลยอันนี้เป็นเกาะล่าสัตว์นะครับมันจะไปล่าอะไรบ้างนะครับล่าเสือดำนะครับแล้วก็ฆ่ากวาง ส่วนวิธีการไปนะครับก็ต้องไปซื้อเรือนะครับอันนี้ก็คือจุดซื้อเรือหรือว่ามีจุดให้เช่าเรือด้วยนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะขับเรือไปนะไปยังเกาะนะครับประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ฟาร์มมะม่วงแล้วนะครับหรือว่าอาชีพเก็บมะม่วงนี่ต้นมะม่วงอันเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชมดูดินะครับ โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อทำการเก็บ นี่เป็นไงนะฮะ โอเคหุ้ยเก็บโคตรเร็วนะครับยังไม่ถึงประมาณ3 วิเลยนะครับ1 2 3 3 วิเสร็จโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะครับเก็บเร็วแบบนี้นะฮะคนชอบเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ได้มะม่วงประมาณ18 อันแล้วนะครับเก็บได้สูงสุดประมาณ60 อันนะครับ เห็นแล้วหิวเลยว่าอยากกินมะม่วงเปรี้ยวอ่ะคุณผู้ชม โอเคหลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมา process ตรงนี้ได้เลยนะนี่ก็คือจุด process มะม่วงนะครับ นี่ยืน process เท่ๆตรงนี้เลย เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันนะใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ตอนนี้ถ้าทางเซิร์ฟมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยโอเคพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันโอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก